สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าฝนจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่ เป็นทริปสั้นๆมาพักผ่อนกับครอบครัว แล้วก็มาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปชุดที่ร้านด้วยค่ะ เข้ามาในนี้นะคะจะอยู่ภายในทอสคานาค่ะ ซึ่งจะกว้างขวางมาก มีหลายมุมหลายโซนนะคะ โดยโรงแรมที่เรามาพักนะคะ ชื่อว่าราคาเซสตานะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่ในทอสคานาอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภายในห้องพักเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เข้าที่พักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวทำผมแต่งหน้านะคะ ออกไปถ่ายรูปจุกๆกันเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็ต้องเป็นคนทำผมให้นางนะคะ เพราะว่านางทำไม่เป็น คือตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ ฟ้าก็จะทำให้ตัวเอง แล้วก็ทำผมให้ฝนด้วยนะคะ บอกเลยว่าเปิดซาลอนได้อะ มาถึงจุดแรกที่เรามาเช็คอินนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า Town Square ค่ะ จะเป็นโซนที่มีบ้านเป็นตึกเยอะๆอะค่ะ feel เหมือนอยู่อิตาลีเลยนะคะ มีร้านอาหารคาเฟ่สำหรับคนที่ไม่ได้มาพักที่นี่นะคะ ก็สามารถเข้ามาทานอาหาร แล้วก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินที่นี่ได้นะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ บอกเลยว่าถ้ายิ่งมาช่วงหน้าหนาวเนี่ยฟ้าคิดว่าน่าจะฟินกว่านี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ต้องมานะคะที่นี่ค่ะ Town Square นะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ เขาก็จะเปิดไฟมันก็จะได้ feel โรแมนติกแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยได้รูปเยอะมากจัดเต็มมาก เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อค่ะ
ลำไยลำไย
มีพิรุธอะ
ทุก moment ทุก moment ดูหนังดีฝ่า กินกิน หัดกินบ้างมึงคอลลาเจนน่ะ ตื่นมาหน้าไบเลย ดีนะดูดิฝน ข้างบนอะโล่งเนาะไหน
ตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ มาทำคอนเทนต์ออกกำลังกาย1กลุ่มนะคะ แต่ปกติไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนี้นะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็จะทำให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าถ้าเรามีเวลาทุกเช้านะคะ ก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยเบิร์นไขมันได้ดีที่สุดนะคะ ตอนเช้านะคะก็จะมาถ่ายรูปบริเวณโรงแรมนะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมสะพานนะคะ เป็นมุม signature ของที่นี่เลยนะคะ ต้องมาถ่ายนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยเราไปทานอาหารเช้า แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ
มีอะไร ข้าว อะไรอะฝน มีส้มกุ้ง น้ำส้มกุ้งน่ากินนะ อันนี้ อันนี้เรากินอันนี้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่น่ากิน น้องฝนน้องฝนโดนแซงน้องฝนโดนแซงโดนแซง อ้าวน้องฝนเร่งเร่งฝนฝน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปสั้นๆ แต่ก็ happy นะคะ เหมือนเราได้มาเที่ยวด้วย แล้วก็ได้มาทำงานด้วยเนาะ ก็ชอบนะเวลาที่เราได้พาตัวเองเนี่ยมาเจอบรรยากาศใหม่ๆ ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆ เหมือนเราเนี่ยได้ชาร์จแบตไปในตัวด้วยเนาะ